เดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปปีนเขาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้ไม่เคยเข้ามาต้องไปตรวจซะหน่อย
You want, Mommy?
ดูลิ ที่
Your
ขึ้นเขามามันจะต้องเล่นอย่างนี้
Left. I'm gonna take that away if you.
เอ้ย เราต้องเดินลงไปทางนู้นลูกไป meet daddy
Yeah, I know, Mom. No, let me go in front. I'm going in front, Mommy, okay?
ไม่ใช่ระวังด้วยมันมีนี่มันมันมันไอ้นี่ลูกมัน too steep.
Let me go round.
How gonna go?
Around.
เดี๋ยวเราต้องเดินไปเจอพ่อเขาฝั่งนี้เพราะเขาไปจอดรถอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขามาเดินทะลุมา เห็นอย่างนี้นี่ลึกนะ มันมันจะสไลด์ลงไปอะดิ เดี๋ยวเราหาทางเดินไปเจอพ่อเขาอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะ โอเค ตอนนี้เราเจอกันละ แต่เรากำลังจะข้าม fence ไปอีกฝั่งหนึ่ง
About
That's pretty, that ridge right there.
Yeah.
But I don't want to get lost, so I stay with the fence.
Yeah, yeah, yeah.
Come down here. There's a start, uh, stickers there.
What?
Hiking another way.
All right.
ไม่เคยมาฝั่งนี้
Come on.
Come on, guys.
All right. So Marissa, we're on something trail.
A trail?
Yeah. You see that right there?
See that?
It's like a deer hook.
Yes, yes.
Yeah?
Mm-hmm.
It's like a deer trail we're on. We might just go that way, but let's go this way.
So, so I think this hiking trip is better.
Yeah.
Yes, so much better than the other one.
Okay.
Because, you know why?
Because we don't have teeth?
No.
เดินไปเริ่มตามลูกไม่ทันละ ด้วยความที่ว่าเราก็มีโรคประจำตัวไงแล้วมาเดินขึ้นเขาแบบเนี้ยมันไม่ถนัด
ตามลูกไม่ทัน
แต่ว่าใจมันรักไง คืออยากจะขึ้นไปดูว่าข้างบนมีอะไรบ้าง คืออยากรู้อยากเห็น เพราะว่าฝั่งนู้นอ่ะมันมีหมี มีสุนัขจิ้งจอก มีกวาง มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าฝั่งนี้เรายังไม่เคยขึ้นมา ก็ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นไปได้ถึงไหนเนี่ย เพราะว่าเขานี้มันชันมากเลย ชันกว่าฝั่งนู้นอีก คือมาเดินปีนเขานี่สนุกนะ เราชอบดู แต่ว่าตัวกับใจไปคนละทาง
Coming slowly.
โอเค เดี๋ยวดูแล้วเราจะขึ้นไปถึงได้ตรงไหน
No. เอา
เดินไปแล้วความห่างมันเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆไง ลูกเราก็มองด้วยสายตาว่าทำไมแม่ถึงช้าขนาดนี้ นี่อายุเท่าไหร่เองเนี่ย <laughs> ก็ดูทางสิ ขึ้นนี่ชันขึ้น ส่วนทางลงก็ชันลง โอ้โห สุดท้ายเราก็ไปไม่รอด <laughs> ต้องเดินกลับ ดูทางซะก่อน ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งละ ขาจะเป็นตะคริวขึ้นไปไม่ได้ละ เดี๋ยวหาทางลงก่อน นี่ดีนะ เป็นฟาร์มเรา เดินยังไงเราก็จำได้ทางออกเนี่ย ถ้าลองไปปีนเขาที่อื่นเนี่ย เดินกลับคนเดียวแล้วไม่เอาหรอก หลงทางจำไม่ได้ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อน ต้องไปหาทางลงแล้วก็หาเฟ้นที่จะข้ามกลับเข้าไป เนี่ยลูกขึ้นไปนู่นละ ไปแล้วไปเจอกันข้างล่างแล้วกัน เดี๋ยวเราเดินลงก่อนนะ ตอนนี้เดินมาเจอเฟ้นละ เดี๋ยวเราต้องข้ามเฟ้นกลับไป ดูสภาพตอนที่เราจะข้าม <laughs> ลวดหนามออกมา กำลังตั้งท่าอยู่ เอาให้ได้สักท่าหนึ่ง โอ้โห กว่าจะข้ามมาได้ ติดกางเกงหน่อยหนึ่ง สุดท้ายเราก็ไปไม่ถึงฝั่ง <laughs> เดี๋ยวเดินกลับไปดูวัวดูลาดีกว่า ตรงที่เราชี้เนี่ย คือที่สามีกับลูกๆเดินขึ้นไปเนี่ย ก็จะเดินมาถึงตรงนู้นเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะลงมาอีกฝั่งหนึ่ง เดินไปหาน้องลาแฟมิลี่เราก่อน มันมองเราละ เดี๋ยวมันจะตามมา ไปตามมาลูก เดินเข้าไปข้างในโซนนี้ โซนนี้คือโซนที่เราทำ fence ครั้งที่แล้ว ทำ fence เปิดใหม่ แล้วก็หญ้ามันสูงเนี่ยวัวมันชอบเข้ามากิน หญ้าใหม่ด้วย ไปแล้วเดินไปเดินเข้าไป ส่วนตรงเนี้ยคือทางที่เราออกมาเมื่อกี้ แล้วก็ทางที่เราสตาร์ท แล้วก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหม เนี่ย แล้วเขาจะเข้าไปอีกฝั่งนึงเลยนะ ข้ามมาอีกฝั่งนึงเลย แต่ตอนนี้เราไปดูลาก่อนละ มันมองเราเนี่ย มันนึกว่าจะให้อะไรกิน วันนี้ไม่ได้เอาแอปเปิลมาลูก แครอทก็ไม่ได้เอามา ตัวนี้ตัวพ่อมั้งเนี่ย ตัวพ่อนี่จะฉลาดสุดเลย มันจำเราได้เนี่ย เดินมาหา มันจำเด็กๆได้ด้วยนะ มันจะเดินไปหาข้างเด็กๆก่อนเลย ถ้าเห็นเด็กนะ ส่วนนี้ที่ทางที่ว่าจะเดิน เขาจะต้องเดินขึ้นเดินลง หมายถึงข้างบนนะ ที่เราชี้นี่ข้างล่าง เขาจะเดินขึ้นเขาข้างบนไป ตัวนี้ตัวลูก ตัวลูกรุ่นสอง ตัวนี้เป็น baby girl ตัวยังเล็กๆอยู่ ไม่ค่อยให้จับนะตัวเนี้ยจะกลัวคน เดี๋ยวจะนั่งรอแถวเนี้ย ดูวัวดูลาไป ดูว่าวันๆมันทำอะไรกันมั่งเนี่ย นอกจากมันกินหญ้าแล้วเนี่ย อันนั้นตัวลูก ตัวลูกรุ่นหนึ่งกับพ่อ <laughs> ชวนเล่น ชวนเล่น <laughs> ชวนพ่อเล่นน่ะ บางทีมันก็เล่นกัน บางทีมันก็ทะเลาะกันนะ สองตัวเนี้ย พ่อลูกคู่เนี้ย ตลอดเลย มันเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วไง น่ะ ชวนพ่อเขาเล่นอีกละ จะสังเกตว่าพ่อตัวใหญ่กว่า ตัวใหญ่กว่านิดเดียว
นั่นมามา
เสร็จนั่นมามา มามานี่เขาท้องอยู่ มามากับลูกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะอยู่ด้วยจะอยู่ด้วยกันนะ ด้วยกันตลอดเลย แล้วก็ไม่ไม่เคยทะเลาะกันนะ ไม่เหมือนกับพ่อกับลูกชายเนี่ย ให้ดูวิวไปเรื่อยๆ หญ้าเนี่ยก็เป็นอาหารหลักของวัวนะคะ แล้วก็ของลา แล้วก็จะมี snack ที่เราบอกเนี่ยก็เป็นอาหารเสริม ก็จะมีพวกโปรตีน มีข้าวโพด มีอะไรเงี้ย ที่เราเทให้เป็นถุงสีน้ำตาลเนี่ย อันนั้นคือ snack แล้ววัวมันชอบวิ่งตามมา ถ้ามันอร่อยกว่าหญ้า แล้วก็ส่วนใหญ่บางครั้งเนี่ยเวลาเรามาเนี่ย เราก็จะเอาแอปเปิล แครอท หลักๆเลยมาให้กับลา ลาจะชอบมาก แล้วก็ขนมปัง bun ด้วยลืมไป ขนมปัง bun นี่ตามติดหนึบเลยขอบอก แต่ว่าวัวเนี่ยไม่กิน แต่ว่าแอปเปิลเนี่ยมันจะมีวัวอยู่สองสามตัวที่กิน นอกนั้นไม่กิน แครอทก็เคยเอาให้กินนะคะ แต่ว่า เหมือนวัวมันฟันมันไม่น่าจะมีหรือยังไง เวลามันเคี้ยวเนี่ยรู้สึกเหมือนมันจะ choke ก็เลยไม่กล้าให้มันกินอีก มันเหมือนมันติดคอ มันทำเสียงแบบสำลักอย่างเงี้ย ก็เลยให้แต่ลา ถ้าจะให้ก็ให้แอปเปิลวัวของนิ่มๆอะค่ะ เดี๋ยวใครอยากเห็นฟันวัวไหมคะ ไอ้ลูกรุ่นหนึ่งเนี่ยมันทำอะไรไม่รู้ เห็นฟันไหม <laughs> เดี๋ยวอีกทีอีกที replay หน่อย ถ้าถามว่ามันทำอะไรเนี่ย ตอบว่าไม่รู้นะคะ <laughs> เพราะว่าก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนี่ย ไปละ ถ้าให้รอลูกลงมาคงดูอีกนาน
ไงไอ้นี่ baby girl
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะคะ บ๊ายบายค่ะ
เดินไปนั่งที่รถดีกว่า เหนื่อย